เอาละครับ วันนี้เนี่ยก็มาอยู่ในรายการ IO The Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนโหลดเกม Minecraft กับ 4399 นะครับ งั้นมาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับเข้า Google และให้พิมพ์ตามผมนะครับว่า 4399 พอเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดข้างบนสุดเลยนะครับ อย่างนี้ ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ มีเกมด้วย แล้ว ให้ท่านผู้ชมกดตรงสีส้มตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย กดค้างแล้วก็กดดาวน์โหลดลิงก์นะครับ แล้วก็กดตกลงตรงนี้ รอดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นเนี่ย ก็กดเปิดครับ ก็กดตรงนี้ครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีแม่โทรมา มาต่อกันเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้กด การ ตั้งค่านะครับ นี่เลยเข้ามาก็จะเจอแหล่งที่ไม่รู้จักนะครับ ก็กดเข้าไป แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะนานนิดนึงครับผม อ๋อครับ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราเนี่ยกดเข้าไปครับ
180 บาทนะยาย มือต่อก็ มันก็ใส่เงินไฟก็ดีแน่ห้องน้ำก็เข้าเปิดเนี้ย เดี๋ยว ผมจะเอามาผมจะให้ ลุงเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวผมจะเอาบันไดขึ้นทางนี้ดู นี่ไปเดี๋ยวเดินดูก่อนว่าจะทำอะไรอยากตีอะไรมาก
เป็นอะไรเนี่ย
เดินดูก่อน
เอางี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อที่คลิป2เลยนะครับ มันเป็นอะไรไม่รู้